ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว ROM ทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้ง นะครับ ก็เป็นคลิปที่2ของผมละ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ ถ้าฟาร์มจนเวลาแดงแล้ว ทำอะไรดีวะ ก็คือ ถ้าคุณเวลาแดงแล้วเนี่ย มันแน่นอนครับว่าอัตรา drop อัตรา ที่จะได้ของเนี่ย มันแทบจะเป็นศูนย์เลย มันแทบจะไม่ได้อะไรเลย เริ่มเลยดีกว่า นะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมทำ แทบทุกวันน่ะทำวนๆอยู่เงี้ย หนึ่งเลยเนี่ย คือคุณต้อง ล่าบอส MVP นะครับ บอส MVP เนี่ยวันหนึ่งจะมี 12 wave 2 ชั่วโมงเกิด 1 ครั้ง ไอของพวกเนี้ย มันไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับ คุณไว คุณก็มีสิทธิ์ ได้ ชื่อขึ้นกระดานมากกว่าคนอื่น สมมุติถ้าคุณวิ่งโป้งเดียว ไปอยู่หน้าบอสเลย แม้ว่า damage คุณจะไม่มากนะครับ แต่โอกาสที่คุณจะชื่อขึ้นกระดาน มีมากกว่า ไม่ต้องสนใจแล้วครับว่าใคร จะทักมาว่าเอ้ยมึงมาแย่งบอสกู ปล่อยมันไปครับ คนพวกนั้น มันไม่ใช่เจ้าของครับ คือเราล่าได้ทุกคนนะครับ ยิ่งคุณล่ามาก คุณก็มีโอกาสรวยมาก
รวยมาก
รวยมาก
หลังจาก ล่าบอส MVP ไปแล้วนะครับ 2 เลยเนี่ย คือ คุณต้องคอยล่าบอสมินิด้วยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยบอสมินิจะเกิด 48 wave 30 นาทีต่อ 1 ตัวต่อ 1 ครั้ง ก็คือโอกาสที่เราจะได้ของจากบอสมินิ มันมีมากกว่า บอส MVP นะครับ แต่ของก็ใช่ว่าจะดี มันก็ดีไม่กี่ตัวนะครับ ผมแนะนำ ให้คุณเริ่มล่า โลลิ กับอลิสก่อนนะครับว่า เพราะว่าของมันเนี่ย ของมันดีนะเพื่อคุมมัน ขายค่อนข้างได้ราคา อย่างอลิส ที่เซิร์ฟผมก็ อยู่ราวๆ 1M ต่อ 1 ตัว ผมเคยตีได้สูงสุด ประมาณ 8 ตัว ต่อ 1 วัน 8 ตัวนี้ก็เป็นเงิน 8M แล้วนะครับ แล้วแป๊บเดียวก็ขายออกนะ เดี๋ยวก็มีคนดึงครับเขาตีบอกแตกเขาก็มาดึงของคุณนะครับ แล้วก็เป็นผ้าคลุมนัตโตะ นะครับ ที่ drop จากโลลิ อันนี้ก็ดีครับ ผมว่าน่าจะเป็นของ drop จากบอสมินิที่ดีที่สุดแล้วล่ะ คือตัวหนึ่งมันตกอยู่ประมาณสัก 2M แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องใช้ความสามารถแย่งกับคนอื่นเขาหน่อย นะครับ ใครเจอ ก่อนโอกาสที่จะได้ ขึ้นกระดาน ก็ย่อมมีมากกว่าคนที่เจอที่หลังอยู่แล้วฮะ ต่อมาครับ เป็นส่วนของ quest ประจำวัน นะครับ quest ประจำวันที่ผมจะแนะนำเลย คือเมืองหิมะ กับจูโน่ ถ้าคุณมีเวลาคุณก็ ทำมันครับ แป๊บเดียวนะ ไม่ถึง10นาที คุณก็เสร็จแล้ว2เมือง ทำไปทำไม เพราะว่า มันมีโอกาส ที่คุณจะเปิดกล่อง ได้บูปินที่ราคาสูงนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีอันนึง ประมาณสัก 30-40M เนี่ย ต่อ1ชิ้นนะ บูปินนะ แต่ก็ใช่ว่ามันจะได้ตลอดนะครับ ผม ทำมาตั้งนาน ผมยังไม่เคยได้เลย แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะ มันมีนะ แต่ผมไม่เคยได้ แล้วก็ quest ประจำวันของ map Wasteland map Maple นะครับ ถ้าคุณนาฬิกาทราย ยังไม่พอที่จะอัพ skill class 4เนี่ย คุณก็ควรทำ quest ประจำวันของ map Wasteland ด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ย ผมอัพจนเต็มแล้วจนมันล้นแล้ว ผมก็ไม่ทำ ผมไปทำของ map Maple มากกว่า เพราะว่า map Maple เนี่ย มันมีโอกาสที่เราจะได้ ในสิ่งนี้ครับ ได้100นะ และเราก็สามารถกดใช้มันไปแลกของได้ นะครับ ผมว่ามันดีนะ ถ้าเราแลกกล่องบนสุด เราก็จะได้เป็นพวก ขยะบอส MVP ที่ drop จาก map ของลั่วหยางทั้งหมด นะ สุ่มนะ สุ่มได้นะ1ชิ้นนะครับ แล้วก็แลกพวกขยะ อะไรที่เราเอาไว้ craft ทำของม่วงอะไรเนี่ย มันก็ดีนะ30วันคุณก็ได้30กล่องแล้วนะเว้ย มันก็ ทำไปเถอะนะ มันดีมันดีครับ ทำไปเลยสะสมไปเรื่อย แล้วก็เป็น quest ประจำวันของ map Flowerland นะครับ มันก็จะได้กล่องเหมือนกัน คุณทำ4 quest เนี่ยคุณจะได้1กล่อง ต่อวัน นะ กล่องมันก็เปิด คุณเอาไปแลกเงินได้ เอาไปแลกพวก ขยะที่คุณต้องค้าต้องใช้นะครับ ทำสะสมไปเรื่อย30 วันเดือนหนึ่งนี่ก็30 กล่องแล้วนะ ถ้าคุณเลือกกล่องซ้ายสุดนี่คุณมีโอกาสได้พวก น้ำตา ไร้สีอะไรนั่นด้วยนะ ที่เอาไว้ใช้ทำ รองเท้าม่วงผ้าคลุมม่วงอะไรพวกเนี้ยนะครับ ต่อมาก็คือ การ ไปตี monster หายากนะครับ ใน map Wasteland หรือ map Maple monster หายากก็จะเป็นไอตัวม่วงๆที่อยู่ใน minimap เราเนี่ยนะครับ บางตัวก็ตียาก บางตัวก็ตีง่ายนะครับ มันเป็นเครื่อง เหมือนกับมันเป็นเครื่องเขาเรียกว่าอะไรอะ วัดศักยภาพตัวละครคุณด้วยนะ ว่าคุณตีไหวแค่ไหน แล้วบางตัวก็ตียากนะ ผมยกตัวอย่างเช่น ลูนาติกนะครับ ลูนาติกที่ map Wasteland เนี่ย มันจะคอย stun คอยทำให้เราแบบ ใช้ skill ไม่ได้อยู่เรื่อยๆนะฮะ ก็ลองตีดูฮะ เราก็เลือกเอาว่าเราจะตีตัวไหน เราไหวตัวไหน เราเอาแค่ไหนนะครับ แล้วมันจะ drop เป็นกล่อง อย่างนี้มานะฮะ คือ monster พวกเนี้ย มันจะ drop ทรายกับหินแดงนะครับ คือมันได้ 100% ไม่ต้องไปฟาร์ม มอนใน map แล้วแบบว่า ต้องสุ่มได้ กว่าจะได้ up ต้นไม้เต็ม คือไม่ต้องฮะ ไม่ต้องไปฟาร์มอย่างนั้น คือมาตีแค่เนี้ย คือคุณได้แล้ว 100% แล้วคุณจะ ได้กล่อง ไอ้กล่องเนี่ยครับ นี่กล่องนี้นะ วันหนึ่งเนี่ยคุณสามารถเก็บได้5กล่อง นะครับ แต่ถ้าคุณอัพต้นไม้โลกเต็มแบบผมก็อัพเต็มแล้ว ผมสามารถเก็บได้วันหนึ่ง8กล่อง ในกล่องก็ประกอบไปด้วย กะโหลก ทรายนะครับ เอาไว้ใช้อัพต้นไม้ เอาไว้ ซื้อของในต้นไม้ นะ แล้วก็เป็นเงินสด 20,000 8 กล่องนี่ก็ 160,000แล้วนะครับ เงินฟรีเลย ไม่ต้องอะไรมากเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย คือตีๆไปเถอะครับนะครับ ต่อมาก็เป็นการตีโครงกระดูกมังกร แล้วก็นักรบซามูไร ที่อยู่ใน map Maple map Wasteland เนี่ยครับ อยู่ทางมุมซ้ายบนนะ คือถ้าคุณไหวคุณก็ตี นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเนี่ย เราจะได้กล่องที่ drop จากไอ้ monster 2ตัวเนี้ย อาทิตย์ละกล่อง ต่อ1ตัวนะ ก็เท่ากับอาทิตย์หนึ่งนี่ได้2กล่อง แต่เดี๋ยวนี้เขาปรับใหม่แล้ว คืออาทิตย์หนึ่ง2ตัวเนี้ยรวมกันน่ะคุณจะได้ประมาณ10กล่องไม่ประมาณดิ10เลยแหละมันได้10กล่อง ถ้าคุณตีโครงกระดูกปุ๊บตาย คุณได้1กล่อง คุณตีซามูไรตายคุณได้อีก1กล่อง มันจะซ้อนทับกันนะครับ ไม่ใช่ว่ากล่องตัวไหนตัวนั้นไม่ใช่นะมันจะซ้อนทับกัน แล้วก็ท้ายที่สุด เป็นการ ช่วยเพื่อนเวล ก็เดี๋ยวนี้มันมีบอทออฟไลน์ นะครับมันก็สะดวกสบายยิ่งขึ้น คือการช่วยเพื่อนเวลเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นหรอกครับแต่ว่า มันเหมือนเป็นการซื้อใจเขามากกว่า ว่าเรา มีน้ำใจเฮ้ยมาช่วยเราเวลเว้ย นะเผื่อว่าอนาคตวันหนึ่งเนี่ยเราต้องพึ่งเขานะ ก็ทำให้แบบ คนในกิลด์เราแบบแข็งแกร่งขึ้นนะครับคือเราช่วยเขาเวลช่วยเขาเก็บจ็อบเนี่ย ผมแนะนำนะเนี่ย เพราะยังไงเราก็ไม่เสียอะไรอยู่แล้วนี่นะเวลาเรามันแดงไปแล้วอะ เราตั้งเวลาไว้ว่าเราจะออฟไปตอนไหน คือถึงคุณจะตั้งเกิน limit แต่พอมาถึงตี 5แล้วเนี่ยมันตัดออกให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็สุดท้ายจริงๆแล้ว ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรดีมันแดงแล้วคุณทำมาหมดทุกอย่างแล้วคุณ ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้ทำอย่างที่ผมทำอยู่เนี่ยครับ คือปิดเกมแล้วนอนครับ นะไม่ต้องไปซีเรียส นอนถึงเวลาล่าบอสก็มานะแล้วก็ปิดแล้วก็นอน นะครับ โอเค วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชม ฝาก กด Subscribe ช่อง Wansaor ด้วยนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย